หลวงปู่เจี๊ยะ จุนโท พระอรหันต์แห่งวัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พระผู้มีฉายาอันเลื่องลือว่าผ้าขี้ริ้วห่อทอง ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น เป็นพระที่มีปฏิปทาที่แปลก แต่แฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาด และมีความเข้มข้นในการปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง ปฏิปทาของท่านค่อนข้างจะโผงผางดุดันสักหน่อย มองดูภายนอกอาจจะไม่เป็นที่ถูกตาถูกใจของใครหลายๆคน แต่ภายในจิตใจของท่านนั้นละเอียดละออมาก มิเช่นนั้นท่านคงจะไม่ได้ฉายาว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองมาหรอก ฉายาที่ได้มานี้บ่งบอกยี่ห้อภายในหัวใจของท่านได้เป็นอย่างดี ในปีพุทธศักราช 2520 หลวงปู่เจี๊ยะ จุนโท พร้อมกับบรรดาพระลูกศิษย์ลูกหา ได้เดินทางไปจำพรรษาที่วัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี ตามคำนิมนต์ของสมเด็จพระญาณสังวร ตอนนั้นหลวงปู่เจี๊ยะมีพรรษา 40 แล้ว เมื่อได้มาอยู่ที่วัดญาณสังวรารามนั้น หลวงปู่เจี๊ยะท่านได้สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาของท่านแบบติวเข้มเลย เน้นหนักให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านทำความเพียร เพื่อให้เกิดปัญญาความรู้แจ้ง โดยท่านจะสอนลูกศิษย์ลูกหาว่า จงพากันบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธให้เร็วๆ จนจิตนี้มีหลักคือความสงบเป็นพื้นฐาน แล้วก็มาพิจารณาขันธ์ห้าด้วยปัญญาอันยิ่ง เพราะถ้าผู้ภาวนามัวแต่เข้าสมาธิอย่างเดียว จิตจะติดอยู่ในสมาธิ จะเห็นแต่ความมหัศจรรย์ทางด้านสมาธิอย่างเดียว ส่วนความมหัศจรรย์ทางด้านปัญญาจะไม่เห็น ความมหัศจรรย์ทางด้านปัญญาเป็นความมหัศจรรย์อย่างแท้จริง ปัญญาจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องคิดค้นมีโยนิโสมนสิการอยู่เสมอๆ ต้องคิดค้นคลี่คลาย จนกระทั่งจิตนี้เบื่อหน่ายในขันธ์และในจิต การภาวนาอย่างนี้ก็จะเห็นผลประจักษ์ใจขึ้นเอง วัดปฏิบัติที่ท่านพาลูกศิษย์ลูกหาทำในขณะนั้นก็คือ ในแต่ละวันหลังจากฉันน้ำร้อนน้ำชาเสร็จ ประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม ท่านก็จะนำทำความเพียรภาวนาจนถึงเที่ยงคืน พอถึงเที่ยงคืนแล้วท่านก็จะสั่งหยุดเลย เพื่อให้เข้านอนกัน มาตื่นอีกทีตอนตี 3 หลวงปู่เจี๊ยะท่านจะทำเสียงสัญญาณด้วยการไอคอแคกคอแคก ถ้ากุฏิใดที่ท่านเดินผ่านไปแล้ว พระรูปที่อยู่ข้างในนั้นยังไม่ส่งเสียงไอตอบ หรือจุดตะเกียงออกมาล้างหน้าแล้วก็ เสียงเคาะปี๊บก็จะดังตามมาทันที ถ้าเคาะปี๊บแล้วยังไม่ตื่นทำความเพียรอีก ก็โน่นท่านจะเดินไปทุบฝากุฏิจนแทบพังเลยล่ะ หรือไม่ก็ใช้ค้อนขว้างเลย แล้วท่านก็จะสอนพระรูปนั้นเลยว่า ตอนที่ผมอยู่กับหลวงปู่มั่นไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าท่านกระแอมก็ต้องกระแอมตอบ แล้วทำความเพียรต่อเลย เราจะต้องมีชาคระธรรม ต้องตื่นตัวอยู่เสมอ อย่าให้นิวรณ์ครอบงำเราได้ เหล่าพระและแม่ชีที่อยู่กับท่าน ตอนนั้นตีสามง่วงขนาดไหนก็ต้องออกมาเดินจงกรม หัวทิ่มหัวตำ ชนตอชนต้นไม้ เดินจงกรมออกนอกเลนบ้างก็มี เพราะไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อน ใครก็ตามที่ไปอยู่กับท่าน ต้องปรับสภาพร่างกายให้รับให้ทนได้ ต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆ ถึงจะชินในวิธีปฏิบัติแบบท่าน พระทั้งหลายเดินจงกรมเซไปเซมาเป็นเดือนกว่าจะเข้าที่เข้าทาง ตอนกลางวันท่านก็จะพาพระปลูกต้นไม้เป็นการใหญ่ จะขี้เกียจไม่ได้ เพราะวัดญาณสังวรารามสมัยที่ท่านไปจำพรรษาอยู่นี้ ยังเป็นวัดใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ ยังไม่มีต้นไม้ และก็สภาพพื้นดินก็แห้งแล้งมาก มีแต่ป่ามันสำปะหลังแห้งๆ แต่ที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือ วัดญาณสังวรารามนี้ถึงจะมีสภาพที่ตั้งอยู่ในที่แห้งแล้ง แต่เวลานั่งภาวนาจะสงบมาก สงบมากจนพระไม่อยากจะลุก อยากจะนั่งให้นานๆ หลายต่อหลายรูปติดนั่งภาวนาสงบกัน จนหลวงปู่เจี๊ยะต้องได้ตำหนิว่า พวกท่านไปนั่งแช่ๆอย่างนี้มันจะไม่พอกิน มันไม่พอกินนะ ตอนนั้นมีพระรูปหนึ่ง ท่านนั่งภาวนาจิตสงบดีมาก และเกิดภาพนิมิตมหัศจรรย์ขึ้น ใครจะไปใครจะมานี่ท่านรู้หมด รู้ในนิมิตแห่งสมาธิของท่านนั่นแหละ ถึงขั้นไปกล่าวอวดอ้างความรู้อันนี้ให้หลวงปู่เจี๊ยะฟัง เพราะเมื่อจิตมันสงบมากก็อาจหาญไม่กลัวท่านเลย จึงเดินดุมๆเข้าไปกราบเรียนหลวงปู่เจี๊ยะว่า ท่านอาจารย์คอยดูนะ พรุ่งนี้จะมีรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาที่วัดของเรา คันมันจะใหญ่ๆ คล้ายๆรถไฟ ท่อต่อมันจะไปอยู่ข้างบนหลังคา คอยรอพิสูจน์ดูนะว่าพรุ่งนี้จะมีมาจริงหรือไม่เหมือนในนิมิตภาวนา พอถึงรุ่งเช้าของวันใหม่ ก็มีรถ BMC คันใหญ่ มีปล่องท่อไอเสียอยู่ข้างบน วิ่งเข้ามาจริงๆ พระในวัดต่างก็ออกมาดูกัน พระรูปนั้นกราบเรียนหลวงปู่เจี๊ยะว่า นี่ไงนี่ไง สิ่งที่ผมเห็นในนิมิตที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ ที่ท่านอาจารย์ว่านั่งสมาธิจิตสงบมันจะไม่พอกิน มันจะไม่พอกินได้อย่างไร ใครจะตายมันก็รู้ ใครจะไปมันก็รู้ จะมาก็รู้ มันวิเศษขนาดนี้จะไม่พอกินได้อย่างไรกันครับท่านอาจารย์ พอพูดจบหลวงปู่เจี๊ยะท่านก็ดุตวาดขึ้นอย่างดังว่า เฮ้ย ปฏิบัติอย่างนี้มันไม่พอแดกโว้ย ประสารถไม่ต้องนั่งภาวนาให้เสียเวลาก็เห็นได้ เห็นได้ชัดกว่านั่งภาวนาดูอีก เนี่ย ผมก็ยังเห็นอยู่เนี่ย มันจะวิเศษอะไรประสาเห็นรถ แม้จะโดนดุโดนตวาดจากผู้เป็นอาจารย์เช่นนี้ แต่พระรูปนั้นก็ยังไม่ยอมลงใจในสิ่งที่หลวงปู่เจี๊ยะสอนเลยสักนิด เพราะเธอเกิดความมหัศจรรย์ในสมาธิของเธอมากมายไปแล้ว ก็ได้แต่คิดในใจว่า เอ๊ะ อาจารย์ของเรานี่เป็นอย่างไรน้อ สักพักหนึ่งก็โต้ตอบหลวงปู่เจี๊ยะแบบท้าทายไปว่า ท่านอาจารย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีรถแปลกๆมาอีก ข้างหน้ามันจะเป็นสีขาวๆ ส่วนด้านข้างจะเป็นอีกสีหนึ่ง ดูๆก็ไม่ค่อยเหมือนรถ แต่มันก็เป็นรถ พอถึงรุ่งเช้าก็มีรถวิ่งเข้ามาจริงๆ เป็นรถที่ยังโป๊สียังไม่เสร็จ ลักษณะเป็นอย่างที่พระรูปนั้นว่าไม่ผิดเลย พระทั้งหลายก็ไปชี้ที่รถว่านั่นไง นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว แน่จริงๆวาระจิตนี้แม่นยำมาก พระรูปนั้นก็ไปกราบเรียนหลวงปู่เจี๊ยะอีกว่า เอ ท่านอาจารย์ครับ มันอัศจรรย์มาก เรื่องการที่จิตออกไปรับรู้นะ ท่านอาจารย์ไม่เคยสอนเลย อันนี้จิตของผมไปรู้เองนะ ท่านอาจารย์จะว่าไม่พอกินได้อย่างไรเล่าครับ หลวงปู่เจี๊ยะท่านก็พูดขึงขังขึ้นอย่างดังว่า เฮ้ย มันยังไม่พอกิน เฮ้ย มันยังไม่พอแดก ยังไม่พอยาไส้สำหรับผู้ปฏิบัติเพื่อจะไปสู่พระนิพพานหรอก ที่ท่านว่าจิตท่านมหัศจรรย์ทางด้านสมาธิเหลือหลายนั้น ให้ท่านลองทางด้านปัญญาดูบ้างสิ ว่าจะมหัศจรรย์แค่ไหน สมาธิเป็นเพียงเครื่องกั้นกิเลส แต่ปัญญาเป็นเครื่องทำลายเขื่อนคือกิเลสนั้นให้พังทลายลง จะมหัศจรรย์แบบตาแจ้งแจ้ง แบบท่านเดินไปไหนมาไหนเห็นได้เลย ไม่ต้องมานั่งสมาธิ มหัศจรรย์แบบตาแจ้งแจ้งทั้งที่คนอยู่เยอะๆหรือคนอยู่น้อยๆ ทั้งที่กิริยาท่าทางคุยกันได้ เดินคุยกันไปได้ อย่างนี้หรืออย่างที่ผมคุยกับท่านอยู่เวลานี้ ให้ท่านลองพิจารณาทางด้านปัญญาบ้าง ไอ้อันที่ท่านทำอยู่นี้ทิ้งไปเลย ไม่พอแดกสำหรับภาษาธรรมของผมนะ เมื่อหลวงปู่เจี๊ยะสอนพระรูปนั้นจบลง พระรูปนั้นก็เกิดความคิดว่า ทำไมท่านอาจารย์ถึงพูดอย่างนั้น แต่เอาเถอะ ท่านอาจารย์ท่านเคยอยู่อาศัยอุปถากหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นมา เคยทำวัดปฏิบัติแก่พระมหาเถระฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานมามากมาย แม้อยู่ที่นี่ก็ยังมีพระกรรมฐานผู้มีชื่อเสียงเรียงนาม แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยๆ เช่นหลวงปู่หลุย หลวงปู่ชอบ หลวงตามหาบัว พระอาจารย์วัน พระอาจารย์จวน พระอาจารย์สิงห์ทอง เป็นต้น ตลอดจนพระวิปัสสนาทั้งหลายที่เป็นพระสายป่าก็เข้ามากราบท่านอยู่เรื่อยๆ เรามองดูท่านด้วยตาเนื้ออาจจะไม่รู้เรื่อง แต่สำหรับพระที่แวะเวียนเข้ามาหาท่าน ล้วนเป็นพระที่สำคัญสำคัญทั้งนั้น ล้วนเป็นพระที่คนทั้งหลายทั้งประเทศนับถือ ท่านคงจะสัมผัสธรรมภายในกันได้กระมัง ถึงอย่างไรเสียแม้กิริยาภายนอกท่านอาจจะไม่งดงามในบางครั้ง แต่เรื่องธรรมวินัยอันเป็นส่วนสำคัญ ท่านเคร่งครัดอย่างสม่ำเสมอ แม้การงานทุกอย่างของท่านก็ละเอียดละออหาผู้เทียมเท่าได้ยาก เมื่อคิดได้อย่างนี้ก็ปลงใจลงใจในองค์หลวงปู่ และพร้อมที่จะรับฟังการอบรมธรรมต่อไป เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราจะเห็นได้ว่าองค์หลวงปู่เจี๊ยะนั้น ท่านจะไม่คลาดเคลื่อนจากธรรมแท้เลย การสอนลูกศิษย์ลูกหาให้เดินไปบนเส้นทางที่ถูกต้องนั้น ถึงจะยากลำบาก เพราะลูกศิษย์ลูกหาบางรูปไม่ยอมวางทิฏฐิตัวเองลง ถือดีอวดเก่งต่อครูต่ออาจารย์ก็เถอะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนทั้งหลายที่ยังมืดบอดอยู่ คนมืดบอดจะบอกให้แจ้งให้สว่างขึ้นเดียวนั้นเลยมันก็เป็นไปได้ยาก ต้องค่อยๆแกะ ค่อยๆบอก ค่อยๆขัด ค่อยๆเกลาต่อไป ศิษย์ดื้อถ้าเห็นความดื้อของตัวเองได้ชัดเมื่อไหร่ ก็จะเลิกดื้อได้เมื่อนั้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจนักปฏิบัติผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลายไม่มากก็น้อย จะได้นำมาเป็นกระจกส่องตัวเอง เพื่อการเดินไปบนเส้นทางที่ถูกต้องต่อไป ขอความสงบสุข ความร่มเย็นเห็นธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ลาทุกท่านไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ